สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่กะมาทอดปลาเนาะค่ะ ปลาสลิดแดดเดียวค่ะ น่าทานนะคะเพื่อนๆ นี่คือปลาสลิดแดดเดียว จะแซ่บบ่เพื่อนๆ ทอดให้คุณตาคุณยายกินกันเด้อ น้องดาซื้อมาฝากค่ะ ให้คุณยายกิน น่าทานไหมคะ ขอบใจน้องดานะ ให้ได้บุญเยอะๆ ไปซื้อของไม่พอให้แม่กินก็ได้บุญ ให้เงินพ่อแม่ใส่ก็ได้บุญ บุญอยู่ที่ใจค่ะ น่าทานนะคะเพื่อนๆ น่าทานมากค่ะ แต่แซ่บนะเพื่อนๆเนาะ โอ้ย จะแซ่บบ่น้อ เบิ่งแล้วก็ตาแซ่บหั่นละ โอ้โห ดูไอ้ยะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ น่ากินนะคะ พริกดูๆเนาะ ย่านมันไหม้พี่น้อง กลัวมันไหม้ กลัวมันไหม้ แต่ไฟก็ผ่อนลงแล้วล่ะ ก็น่าจะไม่ไหม้หรอกนะ หอมๆเลยค่ะ ปลาสลิดค่ะ ปลาสลิดนะคะเพื่อนๆ ปลาสลิดทอดค่ะ กินกับข้าวเจ้าข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ แจ่วบองก็ว่าไป ตำบักหุ่งบักฮ้อยก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะ คุณเพื่อนว่าบ่ น่าทานทุกอย่างเลยจ้า น่าทานทุกแนวหั่นล่ะที่เฮากินเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เฮ็ดดูหลายก็จะไหม้เนาะเพื่อน ได้หยังกินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายกันแน่เนาะเพื่อนๆเอ้ย ได้หยังกินข้าวเช้าข้าวสวยเนาะ เป็นตาแซ่บอยู่เด้ค่ะเนาะ ปิดแล้วล่ะพี่น้อง พอละส่ำนี่ หอมปากหอมคอเนาะ พอแล้วค่ะ นี่จะใส่จานแล้วค่ะ ใส่น้ำมันพืช น้ำมันหมูไหมคะ ทอด มันได้เป็นแบบนี้ หอมฉุยเลยค่ะ พอแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนที่รับชม ขอบคุณที่มาดูยายสู ขอบคุณ ขอบใจทุกคนนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณมิตรภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ